หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราอ้าว
พบกับพวกเราสี่สาว
เอาใหม่
อะไรเอามา
เอาใหม่เอาใหม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรา
สี่สาว
มาทำ
กิจกรรม
เจ็ดวัน
เจ็ดสี เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่วันอะไร
วันจันทร์
อะไร
วันจันทร์
วันจันทร์ก่อนเหรอ
อ่าวันจันทร์เพราะเรา
วันจันทร์
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
ทำงาน
แต่ว่าเราต้องมีกติกาการเล่นเกมไง
อ่ะยังไงกติกายังไง
กติกาการเล่นเกมของเราคือ ก็คือเราจะมีกันทั้งหมด เจ็ด วัน เจ็ด สีเลยใช่ไหม แต่ว่าถ้ามีใครสักคนหนึ่งเอ้ยมีต้องมีคู่หนึ่งสิหรือหรือใครก็ได้อะที่เอามาแบบซ้ำกัน
อืมอืม ซ้ำกัน
อืม เราก็จะตัดคะแนน แล้วเดี๋ยวเราก็พอจบเกมเดี๋ยวเราก็จะทำโทษกัน
โอเค
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการทำโทษของเราคืออะไร
อ่าเดี๋ยวเก็บไว้เป็น prop
เราจะมาเริ่มกันที่วันอะไรคะ
วันจันทร์
จันทร์วัน
วัน
วันจันทร์
จันทร์
จันทร์
วันจันทร์ต้องเป็นสีเหลืองเนาะ
วัน
ถู
โอเค
ก yellow yellow
อย่าบอกนะว่า
อะไร yellow อ่ะทุกคนพร้อมยังหนึ่งสองสาม
อะไรนะหนึ่งสอง สาม แล้วอันนี้ไม่ซื้อ อ่ะเอาวางก่อน
วางก่อนวางก่อนไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้
ตรงไหนเหลือง
เหลือง
จริงเหรอ
เป็นสีครีมไง
โอเคโอเคอ๋อโอเค
เหลือง
ต่อไปวันอังคารค่ะทุกคน
ต่อไป วันอังคารสีอะไร
เดี๋ยวแป๊บนึง
วันอังคารนะ
คะ
พิงค์
สีชมพู
พิงค์
อันนี้หลบก่อนหลบก่อนได้ไหม
อันนี้หลบหลบหลบ
เอ้ย แสดงว่าตอนนี้ก็คือสีเหลืองเป็นยังไง
หลบทางนี้ก่อน
ผ่าน
ผ่าน
หนึ่งสองสาม
สีชมพู
เออวันอังคารสีชมพู
mission นี้ฉันรอด
ไม่ซ้ำเลย
นี่
ไม่เหมือนกันเลย
อ่ะ อ่ะไปค่ะเดี๋ยวหมดเวลา
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
ถัดไปถัดไปค่
นะคน
สีต่อไปวะ
ะ
ต่อไปสี วันพุธ
วัน
เดี๋ยว
สีเขียว
พุธสีเขียว
green มาก green ค่ะ
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นอ่ะ
green green ค่ะ
green พร้อมยังพร้อม
green
สีเขียว
ยัง หาอยู่หาอยู่
โอเค โอเคค่ะหนึ่งสองสาม
สอง
นี่ฉันต้องสับไปเบิกหมดเลยนะ
เฮ้ย
ไม่ทำได้เลยไม่ทำน่ารักเวอร์
ใจอ่ะดีใจอ่ะดีใจอ่ะดีใจดีใจดีใจ
น่ารักเวอร์
อ่ะไปค่ะสี
ไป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 
ทำไม
เขียว
วัน
วันอะไรแล้วนะคะวันพุธพฤหัสสี
พฤหัส อ่า
พฤหัส
ส้มค่ะ orange
โอเค
หรือว่าสีแสดนะคะ
อยู่ไหนอะแม่
สี
พร้อม
เอา
แสด
ยังพร้อมยัง
ยัง
เอาละค่ะหนึ่งสองสาม ไม่มีใครเหมือนฉันแน่นอน
อุ้ยใหญ่เกินของฉันก็ไม่เหมือน
อันนี้อันนี้ขอโปรโมทค่ะแม่เราทำนะ ซื้อได้
เดี๋ยว
แล้วมันจะซ้ำกันได้ที่ไหนเนี่ยมันมี
อ๋อเกี่ยวคนละอัน
เดี๋ยวดิ
ซ้ำได้หรอ
ต่อไป
วัน
วันศุกร์ Friday สี blue
Friday
บู
Friday
Friday หนึ่ง
Friday เอ้ยเดี๋ยวจะมันอีกหนึ่งศูนย์
เอายัง ตื่นเต้นอ่ะเนี่ย เอา
พร้อมยังหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง อุ้ย
รอดรอดรอด
อ่ะสีนี้ก็รอดค่ะทุกคน
รู้สึกว่าดีมีแต่อะไรที่เต็งกินนะรู้สึกมีแต่อะไร healthy healthy นะรู้สึก
ใช่ค่ะ ต่อไป
วันอะไร
วันเสาร์
วันเสาร์
เสาสีม่วงใช่ไหม
วัน ส
Saturday
ี
สี purple เหรอ
ม่วง ม่วง
purple
purple purple
สีม่วง
สีม่วง
พร้อมยังหนึ่ง
พร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
สองสามสักครั้ง
ฉันตื่นเต้น
ร้านสุดท้าย
สีสุดท้ายอ่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ไปไปเก็บ
สุดท้าย
ไปไปไป
สุดท้าย
สีแดง
วันอาทิตย์นะคะทุกคน
วันอาทิตย์สีแดง
Sunday สี
อะไรนะ
แดง
แดงแดง red
หนึ่ง
อ่าเรส
สอง
สาม
สรุป mission นี้ของทุกคน
ไม่เหมือนกันเลย
เคลียร์แล้ว
ไม่มีใครจะทำโท
ค่ะ
ษ นี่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 
โอเคมาดู
โหขนม
แล้วเดี๋ยวเชิญทุกท่านนะคะ
ขนมเยอะมากเลยอะ
มาพบกับพวกเราสี่สาวได้อีกครั้ง ในคลิปต่อไป
อุ๊ยปิดเลยปิดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวให้ตัดเออ